คลิปนี้จะพาไปรู้จักกับเมือง Zombie ที่มีอยู่จริงในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่คือเคนซิงตันอเวนิว ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฟิลาเดลเฟียประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่นะครับเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นแหล่งของการระบาดของยาเสพติด การค้าประเวณี และที่อยู่ของคนไร้บ้าน หรือที่หลายคนให้ฉายานามของเมืองนี้ว่าซอมบี้แลนด์ ที่นี่คือเมืองที่มีจำนวนคนไร้บ้านหรือ homeless ที่เยอะที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีจำนวนมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คน และใน เก้าร้อยห้าสิบ คนอาศัยอยู่ข้างถนน ซึ่งปัจจัยหลักนะครับมาจากความยากจน การเข้าไม่ถึงของสวัสดิการของรัฐ ปัญหาทางสุขภาพจิต และที่หนักที่สุดคือปัญหายาเสพติด ซึ่งเมื่อเดินทางผ่านถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะเห็นหลายคนที่มีลักษณะอาการประหลาดประหลาดคล้ายกับซอมบี้ ซึ่งเป็นผลจากการใช้ยาเสพติดนั่นเอง